นิทานสอนใจตอน ชีวิตเลือกเกิดไม่ได้ แต่เราเลือกทางเดินชีวิตได้ ส้ม เด็กสาวชาวชนบทผู้น่าสงสารคนหนึ่ง ซึ่งฐานะทางครอบครัวของเธอนั้น นับได้ว่ายากจนมากๆ เธออยู่กับยายศรีซึ่งเป็นยายแท้ๆของเธอเพียงแค่2 คน พ่อของส้มได้เสียชีวิตไปตั้งแต่ที่เธออายุได้เพียงแค่6 เดือนเท่านั้น ส่วนแม่ของส้มก็ได้มีครอบครัวใหม่ และทิ้งให้ส้มอยู่กับยายเพียงลำพัง ยายรักและดูแลหลานสาวผู้อาภัพคนนี้ด้วยความรักและความผูกพัน ยายเปรียบเสมือนพ่อและแม่ของส้ม ยายศรีจะคอยพร่ำสอนอยู่เสมอว่า ให้ส้มเป็นเด็กดี ขยันหมั่นเพียร ให้รู้จักช่วยเหลือตัวเองให้ได้ เพราะส้มไม่มีพ่อและแม่เหมือนเด็กคนอื่นเขา ยายอ่านหนังสือไม่ออก เขียนก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้น ยายจะคอยสอนและเตือนสติให้ส้มขยันเรียนหนังสือ อย่าเป็นเด็กขี้เกียจ ยายทำงานทุกอย่างเท่าที่จะทำได้ เพื่อหาเงินมาเลี้ยงหลาน และก็ส่งเสียให้เรียนให้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะว่ายายไม่มีสมบัติอะไรจะให้หลานได้เลย นอกจากความรู้ เพราะหากวันใดวันหนึ่ง ส้มไม่มียายแล้ว ส้มจะได้มีวิชาและอาชีพไว้เลี้ยงตัวเองได้ ส้มฟังคำสั่งสอนของยายเสมอมา ตั้งแต่ที่จำความได้ เธอจะคอยช่วยยายทำงานเสมอ ส้มขยันเรียนและเป็นเด็กที่เรียนเก่งมากๆ นั่นถือเป็นความภาคภูมิใจของยาย หลังเลิกเรียนในทุกๆวัน ถ้าหากว่าเธอทำการบ้านเสร็จแล้ว ก็จะไปช่วยยายทำงานเสมอ และวันนี้ก็เช่นเดียวกัน ส้มไปช่วยยายตัดหญ้าถางหญ้าที่สวนผลไม้ของบ้านเศรษฐีใจดีคนหนึ่ง เธอมองไปรอบๆ เห็นผลไม้เต็มสวนไปหมดเลย แล้วส้มก็มีความคิดดีๆขึ้นมา เธอไม่รอช้า รีบเดินไปหาเศรษฐีคนนั้นทันที เมื่อไปถึง ส้มก็ยกมือไหว้อย่างนอบน้อมและสวยงาม เมื่อเศรษฐีผู้ใจดีนั้นเห็นส้มก็ยิ้มทักทาย ด้วยความเอ็นดูส้มยิ่งนัก ไม่รอช้า ส้มบอกกับเศรษฐีผู้ใจดีว่า เธออยากจะทำธุรกิจกับเขา เขาจะตกลงหรือเปล่า เมื่อเศรษฐีได้ยินเช่นนั้น ก็พลันหัวเราะออกมาอย่างเอ็นดู และพูดกลับไปว่า ไหนลองว่ามาสิว่าอยากจะทำธุรกิจอะไรกับฉัน เด็กสาวก็ไม่รอช้า รีบบอกด้วยความมั่นใจว่า หนูอยากจะเอาผลไม้ในสวนของคุณไปขายที่โรงเรียน แต่หนูจะขอเอาไปวันละ10 ถุง หนูขอแค่ถุงละ5 บาท ส่วนที่เหลือก็เป็นของคุณทั้งหมดเลย ท่านเศรษฐีพยักหน้าเป็นคำตอบ พร้อมกับพูดว่า ตกลง ฉันจะทำธุรกิจร่วมกันกับเธอ เขาทึ่งในความคิดของเด็กน้อยมาก จริงๆแล้วเขาก็เคยมีความคิดที่อยากจะอุปการะเด็กน้อยส้มอยู่แล้ว ด้วยความสงสารชีวิตที่แสนจะอาภัพและยากลำบากของเธอ แต่ยายสีไม่ขอรับความช่วยเหลือนี้ ยายบอกกับเศรษฐีผู้นั้นว่า ถ้าหากอยากจะช่วยเธอและหลานสาวแล้วล่ะก็ ขอให้เขาจ้างยายทำงานที่สวนผลไม้แทนแล้วกัน เย็นวันนั้น ส้มก็เก็บผลไม้ในสวน10 ถุงด้วยกัน เพื่อที่จะเอาไปขายที่โรงเรียนในวันรุ่งขึ้น เช้าวันต่อมา ส้มตื่นเช้ากว่าปกติ เพราะวันนี้เธอจะต้องรีบเอาผลไม้ไปขายให้หมดก่อนจะเข้าเรียน แต่ถึงกระนั้น ส้มก็ไม่ลืมที่จะช่วยยายเตรียมของใส่บาตร เมื่อไปถึงหน้าโรงเรียน เด็กน้อยก็เริ่มธุรกิจของเธอในทันที เธอตะโกนขายผลไม้ด้วยน้ำเสียงที่น่าฟังและฉาดฉาน ผลไม้จ้า ผลไม้ ผลไม้ไร้สารพิษ หวานอร่อยที่สุดใน3โลก ราคาก็ย่อมเยา รับไปลองทานสักถุงไหมคะ เมื่อผู้ปกครองที่ไปส่งลูกๆเห็นเช่นนั้น ต่างก็พากันเข้าไปช่วยซื้อผลไม้ของเธอ ด้วยความสงสารและชื่นชมในความขยัน รู้จักทำมาหากินตั้งแต่เด็ก เพียงไม่นานผลไม้10 ถุงก็ขายหมดเกลี้ยง เด็กน้อยดีใจมากที่ธุรกิจของเธอไปได้สวย หลังเลิกเรียน ส้มรีบเอาเงินส่วนที่เหลือไปให้กับเศรษฐีผู้ใจดีทันที เธอเล่าด้วยความตื่นเต้นดีใจ เรื่องที่เธอขายผลไม้ในวันนี้ ส้มบอกกับท่านเศรษฐีผู้นั้นว่า เธอจะนำเงินรายได้50 บาทในวันนี้ไปฝากธนาคาร เพื่อที่วันหนึ่งเธอจะได้มีเงินไว้ทำธุรกิจเป็นของตัวเอง และเลี้ยงดูยายได้ ส้มทำเช่นนั้นอยู่ทุกวัน เธอไม่เคยอายใครเลยที่ไม่มีพ่อแม่ และเธอต้องเอาผลไม้ไปยืนขายอยู่หน้าโรงเรียนทุกวัน แต่เด็กน้อยกลับภูมิใจที่เธอสามารถทำงานและมีรายได้เป็นของตัวเอง หลายเดือนต่อมา ส้มคิดจะนำผลไม้ไปขายที่ตลาดนัด ในวันเสาร์และวันอาทิตย์ ถ้าทำได้ มันจะทำให้เธอมีรายได้เพิ่มขึ้น เมื่อคิดได้ดังนั้น เธอก็นำเรื่องนี้ไปปรึกษากับเศรษฐีทันที ท่านเศรษฐีผู้ใจดีไม่ขัดข้อง แต่เขาก็ได้ถามส้มว่า ไม่อยากไปเล่นกับเพื่อนๆเหมือนกับเด็กคนอื่นๆเหรอ เพราะว่าถ้าส้มเอาผลไม้ไปขายที่ตลาดนัด ก็จะไม่มีเวลาเล่นกับเพื่อนๆเลย แต่หนูน้อยส้มกลับตอบไปว่า ไม่เป็นไรค่ะ เพราะช่วงเวลาพักที่โรงเรียน หนูก็เล่นกับเพื่อนๆได้ เพราะฉะนั้น หนูอยากจะช่วยแบ่งเบาภาระของยาย และเพื่อทำตามความฝันของหนูให้เป็นความจริง ดังนั้น หนูจะพยายามเก็บเงินให้ได้มากที่สุด ส้มนำผลไม้ในสวนไปขายที่ตลาดนัด พอไปถึงเธอก็เริ่มการขายในทันที ผลไม้จ้า ผลไม้ สดๆ ใหม่ๆจากสวนเลยจ้า ถ้าซื้อ1 กิโลจะคิดในราคาเต็ม แต่ถ้าซื้อ3 กิโลจะลดให้ 5% เมื่อคนได้ยินดังนั้นก็เริ่มสนใจ และไม่นานนัก ผลไม้ทั้งรถเข็นของเธอก็ขายหมดเกลี้ยง ตอนนี้ส้มเริ่มเห็นอนาคตที่สดใส อย่างน้อยๆ เธอก็มีงานที่ดีและเริ่มมีรายได้เป็นกอบเป็นกำ เธอจะเก็บเงินนี้ไว้เป็นทุนในการเรียนต่อ และส่วนที่เหลือไว้ทำธุรกิจที่เธอฝันเอาไว้ ในตอนนี้ส้มก็เรียนอยู่ชั้นม.6 เทอมสุดท้ายแล้ว เด็กสาวคิดที่จะเลิกขายที่ตลาดนัด แต่เปลี่ยนมาเป็นขายให้กับพ่อค้าแม่ค้าขายปลีกแทน โดยเธอจะทำหน้าที่เป็นพ่อค้าคนกลาง ไปรับสินค้าจากเกษตรกรโดยตรง แล้วนำมาส่งให้กับทางร้าน มีหลายๆร้านเห็นด้วย และก็ตอบตกลงรับสินค้าจากธุรกิจของส้ม ในตอนนี้กิจการก็ค่อยๆขยายใหญ่ขึ้นไปตามวัยของเธอ เพราะส้มไม่เคยหยุดนิ่งที่จะพัฒนาตัวเองเลย และแล้วส้มก็มีเงินเพียงพอที่จะใช้เป็นทุนเรียนหนังสือให้จบ และก็เลี้ยงดูยายโดยที่ยายไม่ต้องออกไปทำงานหนักเหมือนแต่ก่อน ในที่สุด ส้มก็เรียนจบด้วยคะแนนเฉลี่ยที่สูงลิ่ว และก็ได้รับเกียรตินิยมอันดับหนึ่งมาครอง เธอมาพร้อมกับความสำเร็จที่น่าภูมิใจ ถึงแม้ว่าเธอจะไม่ได้เกิดมาจากครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ หรือฐานะร่ำรวยก็ตาม แต่เพราะเธอเป็นเด็กดีขยันหมั่นเพียร หนักเอาเบาสู้ ไม่เคยย่อท้อกับอุปสรรคที่เข้ามาเลย ด้วยเหตุนี้จึงทำให้เธอประสบความสำเร็จในชีวิต หลังจากเรียนจบไม่นาน ส้มก็เปิดบริษัทเล็กๆเกี่ยวกับค้าส่งผลไม้และก็ผักในไทย เธอรับซื้อจากเกษตรกรโดยตรง เพื่อไปส่งขายให้กับลูกค้ารายย่อย จากวันเป็นเดือน จากเดือนเป็นปี ธุรกิจของส้มก็ไม่เคยหยุดนิ่งเลย จนถึงตอนนี้ จากบริษัทเล็กๆก็กลายเป็นผู้ค้าส่งระดับกลาง จากเด็กสาวกำพร้าจนๆคนหนึ่งที่ไม่เคยย่อท้อต่อโชคชะตาที่โหดร้าย เธอใช้สองมือเล็กๆที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลัง ต่อสู้กับอุปสรรคที่หนักหนาสาหัสมาได้ ด้วยใจที่กล้าหาญและอดทน จนถึงตอนนี้นับได้ว่าเธอเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต แม้ชีวิตจะเลือกเกิดไม่ได้ แต่เราสามารถเลือกทางเดินให้กับตัวเองได้ อยู่ที่ว่าเราจะเลือกเดินทางไหน บางคนอาจจะเลือกเดินทางลัด ซึ่งไม่สนว่าปลายทางชีวิตจะเป็นเช่นไร ขอแค่วันนี้สบายก็เพียงพอแล้ว หรือบางคนอาจจะเลือกเดินทางที่คดเคี้ยวไปบ้าง อาจจะมีอุปสรรคระหว่างทางบ้าง แต่ถ้าไปถึงปลายทางแล้ว เราก็จะพบกับแสงสว่างที่อบอุ่นและก็มั่นคง บ้านเสียงฟ้าใส ขอฝากเรื่องราวนี้ไว้ให้คิด ด้วยรักและปรารถนาดียิ่ง สำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปนี้ ขอให้คุณพบเจอแต่สิ่งดีๆ คนดีๆ และประสบความสำเร็จในชีวิตค่ะ สู้ๆนะ